ตรวจงานผ่านฝนค่ะ นู่น เลเซอร์ นู่น จุดนั้น จะใช้เลเซอร์ เลเซอร์นะคะ ชี้บอกจุดช่าง ถามถึงทำสวยมาค่ะ แต่งหน้ามาอย่างเป๊ะ อ่า ตัวกันศาสตร์ด้านบน ซิลิโคนยังไม่เก็บสีให้ ช่างสองคะ ช่างสอง อ่า มุมนี้ค่ะ ช่างสอง <laughs> สามีตรวจด้านในนะคะ เจ๊ตรวจด้านนอก เนี่ย ตรงนี้ ถ้าช่างมาช่างจะเห็นเลย มาเดนยืนอยู่มุมนี้ ซิลิโคน แต่ไม่ได้เก็บสีให้ อ่า เชิงชายค่ะ บนสุด
อ๋อลืมลืมลืมเก็บ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวอีกฝั่ง ฝั่งอีกฝั่ง อย่างอื่น จะพยายาม cover ให้เยอะที่สุด ให้กันค่ะ ตรงนี้ ทำงานจริงค่ะ นักเลงจริงค่ะ ทำจริงส่งจริงค่ะ